ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เป็นวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศดีพี่น้องบ่ฮ้อนเนาะค่ะ ก่อนจะเข้าสู่รายการแอดขอเวลาก่อนจักสองนาทีเนี่ยเด้อค่ะ กว่าจะได้แปดนาทีเนาะพี่น้องเนาะค่ะ สไตล์เก่ามื้อนี้ลงซ่าคือเก่าเนาะค่ะ ซึ่งแอดก็เลี้ยงหลานน้อยไปนำเนาะค่ะ มื้อนี้ยังดีมีพี่น้องมาซอยพี่น้องหมู่พวกมาเฮ็ดซอยมาเอาหลานซอย เนื่องจากแอดก็บ่ค่อยสำบายปานใดเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้มีลาวพัฒนาพี่น้อง ลาวพัฒนาของเฮาเข่าสี่มือมือติดอ่าลิ้นเริ่มรั่วแล้วสี่วันติดที่เซียนสารคาม อ่าสามตัวแตกมือที่สามนี่สามตัวแตกเนาะมือที่สี่เข่าตัวกลับ แต่แนวทางวางแค่สี่คู่ เน้นๆเนาะค่ะ อ่ามีหลายสูตรที่เดินเดี๋ยวแอดลงสามน้อยแล้วก็จะลงให้เลยถึงจะซาจักน้อยกะ ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ ก่อนอื่นอ่าแอดขอพี่น้องเข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นเด้อค่ะ ช่องเฮาเป็นช่องน้อยๆเนาะที่ผ่านมากอะได้พี่ได้น้องซอยอ่ากดไลค์กดแชร์ เส้นทางยังอีกยาวไกลก็ยังหวังเพิ่งพี่เพิ่งน้องคือเก่าจะฝ้าวถิ่มฝ้าวปากันเด้อพี่น้องแนวทางก็มีเข้ามีหลุด สำหรับรัฐบาลไทยของเฮาเข่าสองงวดติดที่เซียนสารคาม งวดแรกหกสองอ่าถัดมาสามสองงวดนี้กะแอดก็ลงแล้วให้พี่น้องไปเลื่อนเบิงเด้อค่ะ อ่ามักกะจัดคัดกะพานเป็นแค่แนวทางเท่านั้น มีเข่ามีหลุดพี่น้องสูตรได้ก็หลุดได้เนาะค่ะเพราะฉะนั้นว่าอ่าสูตรงวดที่แล้วเดินหรืองวดก้อนเดินงวดนี้ดึกเอาบักใหญ่กับบ่แมนเนาะค่ะ มีสิทธิ์หลุดได้คือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นแอดก็ย้ำอยู่ตลอดเนาะค่ะว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องบ่มีอิหยังจะเทียงทีลี่อยู่หม่องเก่าบ่เปลี่ยนบ่แปลงเนาะค่ะ อ่าเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดพี่น้องเพราะว่าถ้าสูตรหลุด แอดจะได้เอาไปแก้ไขปรับปรุงให้มันดีขึ้น อ่าหลุดย้อนอีหยังจะได้หาสาเหตุ ถ้าสูตรหลุดปานใดก็ยังจะไปดันทุลังว่างานเฮาเข้าอ่าเลขเฮาเข้า อ่าตัวพี่น้องแล้วว่าแล้วตัวเจ้าของพร้อมเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดทุกสูตรไม่ว่าจะเป็นสามนอยมัดรวม ลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทย เนาะค่ะ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ขอเข้ามาว่าขอให้แอดเฮ็ดออมสินธกสหรือว่าหุ้นต่างๆให้เนี่ยอ่าแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีหลีพี่น้องบ่มีเวลาอีหลีเนาะค่ะ อ่าบ่มีเวลาเฮ็ดอีหลีพี่น้องเอาเอาซ้ำนี่ก็ อ่าจำบ้านเลขที่บ่ได้แล้วค่ะเพราะว่าสูตรบางสูตรมันยากอีหลีพี่น้อง อ่าเป็นนำเฮาบ่เก่งนำล่ะเนาะค่ะอ่าเฮาต้องพัฒนาเจ้าของอีกหลายพี่น้อง สูตรกะ อ่าเด่นตัวเดียวรัฐบาลไทยสูตรที่บ่เห็นลงก็คือแอดปรับสูตร เพราะว่างวดที่แล้วหลุด ส่วนสูตรที่เดินแอดเอาลงให้แล้วเนาะค่ะ อ่าที่สำคัญก็คือสูตรเด่นมาแน่กลับมาเดินต่อกันหางวดติด เป็นอย่างแอดคือเอาสูตรลงหลายแท้ช่องเราเป็นช่องที่ทำแนวทางเฮาเป็นช่องที่เฮ็ดสูตร สูตรเฮามีเป็นร้อย เฮาเอาลงให้พี่น้องเลือกตามว่าอ่ะพี่น้องจะตามสูตรใดมักสูตรใด อ่ะบางท่านก็ว่ามันก็เข้าแล้วหลายปานนี้บ่พี่น้อง ลงครบร้อยสูตรบ่เข้าก็มีเนาะค่ะอยู่ที่ดวงแอดนี่ล่ะ เพราะฉะนั้นให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางแอดจะย้ำอยู่ตลอดเนาะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามาอ่าคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์เนาะค่ะพี่น้อง อ่าคิดพูดทำดีเมื่อไหร่เป็นมงคลเมื่อนั้นพี่น้อง ขึ้นอยู่ที่เฮาคิดเฮาเว้าเฮาทำเนาะค่ะ เฮาวุฒิภาวะของความอ่าเป็นผู้ใหญ่เฮามีทุกคนเนาะค่ะแอดเข้าไปเบิ่งโปรไฟล์แล้วเด็กน้อยบ่เบิ่งบ่เป็นพี่น้อง อ่าขึ้นอยู่ที่ว่าผู้ใดจะรักษา อ่า อ่าความเป็นผู้ใหญ่ได้ส่ำใดเนาะค่ะคิดพูดทำดีเมื่อไหร่เป็นมงคลเมื่อนั้นเข้าสู่แนวทางเลยค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้อง ค่ะสูตรใดก็รุดได้เบิดพี่น้องเนาะค่ะบ่มีผู้ใดเก่งเฮาบ่ได้เก่งเนาะค่ะเฮาเฮ็ดเว้าตามสูตรเท่านั้นพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งงานหมู่บ้านก่อนเนาะค่ะของวันที่เจ็ด หมู่บ้านนี่แอดว่างเลขติดบนล่างมาได้สามรอบสามนอยที่ศูนย์หกสองเนาะค่ะพี่น้องศูนย์หกสองนอยแรกมาที่อะไรเนาะค่ะสามสามศูนย์สามเก้าศูนย์มา ที่อ่านอยแรกเนาะค่ะนอยพิเศษ แล้วก็ หกมาที่แปดหนึ่งสามแปดหกนอยปกติหกมาเนาะค่ะ วี ไอ พี แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสองมาพี่น้อง ศูนย์มาอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ศูนย์มาสองครั้งหกมาหนึ่งครั้งสองก็มาหนึ่งครั้งเนาะค่ะเป็นอันว่าสามอ่าผ่านสามรอบที่สูตรนี้มาทุกวัน อ่าแอดวิ่งรูดศูนย์กับสี่หมู่บ้านเนาะค่ะ ศูนย์กับสี่ อ่าศูนย์สามกับบ่มีหนึ่งศูนย์กับบ่มีมีแต่ศูนย์สองกับศูนย์สี่เจาะไม่ได้เมื่อวานสี่ไม่เกิดศูนย์มาสองรอบเนาะค่ะ อ่าแอดถึงแนะนำพี่น้องว่าถ้า สูตรเจาะมันโอกาสพลาดมันหลายถ้ารูดยังมีโอกาสเพียงแต่ว่าเฮาพอเพียง ได้น้อยแต่ชัวร์ ได้เพราะว่าเด่นเฮามันบ่ผ่านหลุดเนาะค่ะ น้องต้าวางห้ากับหกหมู่บ้านเนาะค่ะห้ากับหกน้อยแรกกะสามสามศูนย์สามเก้า บ่มีบ่มาบ่เกิด น้อยปกติแปดหนึ่งสามแปดหกน้องต้ามีหก จับคู่ได้ที่ตัวกลับหกแปดเนาะค่ะ หกแปด อ่า มื้อวานนี่ฝืดอีหลีพี่น้องเนาะค่ะ หาบ่เกิดเลยเนาะค่ะ หกก็มาอยู่รอบเดียวเท่านั้น มีมื้อวานนี่ที่เฮาเจาะบ่ได้เนาะค่ะ น้องตาเจาะได้ตัวกลับนะคะ เอาสู่กันต่อพี่น้องแนวทางมีเข้ามีหลุด อ่ะพี่น้องอย่าลืมไปตามลาวพัฒนาเซียนสารคามเข้าสี่วันติดยังบ่หลุด ถ้าเข้ามื้อนี้ถ้าเซียนสารคามเข้ามื้อนี้จะเป็นห้าวันติด เป็นไปได้บ่พี่น้องว่าทางช่องเฮาของแอดเองนี่เคยเข้าสี่มื้อติดมาแล้วนะคะ โดยเฉพาะลาวพัฒนา เฮาไปลุ้นเอามือที่หามันบ่ได้เนาะค่ะงวดนั้นค่ะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดอ่า เอฟ ซี ทักมาหาว่าเข้ามากกว่าหลุด อ่าพี่น้องอย่าหลงตรงนั้นเด้อเพื่อมันหลุดเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดว่างติดบนล่างไว้ที่ห้าหนึ่งเจ็ด วิ่งลูดศูนย์กับสอง ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง สองสี่สองหนึ่ง สามตัวหางเดียวที่หกศูนย์สองตัดเหรียญได้ที่หกสอง หกศูนย์ ศูนย์สองเด้อค่ะ ไปดูของน้องต้า ของน้องต้าพารวย วางที่หกกับสี่เนาะค่ะ วางเด่นที่หกกับสี่จับคู่หกเก้าหกเจ็ดหกหนึ่ง สี่เก้าสี่เจ็ดสี่หนึ่ง สามตัวหางเดียวคือศูนย์สี่หกตัดเล่นได้ชนกันที่ศูนย์หกเนาะค่ะ อันนี้ของน้องต้า อันนี้ของแอดจิตเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ อ่า ค่ะ จะได้เวลาพอดีเนาะค่ะ แอดจะลงลาวพัฒนาให้ต่อเลยเด้อค่ะ พี่น้อง สูตรใดเป็นสูตรใดสิเดินต่อบ่เนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะ พี่น้อง พบพ้อแต่กัลยาณมิตรที่ดีเนาะค่ะร่ำร่ำรวยๆเมิดหนี้เมิดสินเนาะผู้บ่มีหนี้ก็ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ